ตรงนี้น้องรู้ไหมครับ การที่เราจะทายออกสื่อ ถ้าจะทายให้เราแตกกันแยกกันน่ะ มันไม่เป็น คุณกับน้องแล้วไม่เป็นคุณกับพี่ด้วยนะ พี่หมอน้อยเดือดร้อนได้เหมือนกัน นะครับ เพราะตรงนี้การเวลาจะตัดสิน ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ น้องนัท นะน้องนัทลองพิมพ์อายุลงมาให้พี่หมอน้อย เดี๋ยวพี่หมอน้อยจะให้แก้ไขอ่ะ เอา ขั้นพื้นฐานกันเลยนะ ไปเสริมบารมีน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ น้องนัท น้องนัทอายุยี่สิบสี่ปี น้องนัทรู้ไหมครับ อันนี้เป็นข้อของปีที่แล้วนะ ข้อตอนอายุ ยี่สิบสามปีของน้องนะ น้อง ตกเรื่องของการในครอบครัวของน้องต้องมีชู้นะ น้องเองก็ต้องทะเลาะวิวาทกันในครอบครัว น้องต้องไปอาบน้ำมนต์นะครับ ไปอาบน้ำมนต์ถวายสังฆทานปล่อยเต่าปล่อยปลา นะครับ แล้วกลับมาน้องต้องกลับที่หลับที่นอน กลับใหม่ เข้าใจไหมครับที่นอนเนี่ยอย่าลืมไปอาบน้ำมนต์ถวายสังฆทานปล่อยเต่าปล่อยปลา ข้อเก่าน้องยังมีอยู่เลยนะ นี่พี่พี่หมอน้อยเลยบอกน้องนัดเอาไว้ น้องลองไปแก้ดูก่อนก็ได้นะ ไปแก้ไขตามพี่หมอน้อยบอก น้องพยายามใจเย็นๆเอาไว้นะ เพราะน้องค่อนข้างจะเกิดโทสะนะครับ เพราะน้อง เป็นธาตุลมเกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นเรื่องของธาตุน้ำปนกับความรัก แล้วมันมีเรื่องของปีที่แล้วปนพ่วงมาด้วยนะของน้องอ่ะ อืม ก็เลยบอกน้องเอาไว้นะครับ ตรงนี้น้องลองไปแก้ไขดูนะ สวดมนต์ด้วยก็ดีเหมือนกัน ก่อนนอนก่อนอะไรทำใจให้เย็นเอาไว้นะครับ การใจร้อนไม่ทำให้คน ไม่ทำให้น้องประสบความสุขร่มเย็นได้นะ การใจร้อนใจเย็นทำเป็นกลางนะครับ ค่อยๆพูดก็จะช่วยน้องได้ อันนี้คือเราดูสดกันทาง ไลฟ์สดนะครับ พี่หมอน้อยก็พูดได้เท่านี้ หากเราจะพูดมากไปมันก็ไม่ดีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ถามได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามครีเอเตอร์ด้วยนะฮะ เมื่อกี้พี่หมอน้อยก็เปิดเพลงพอเบาปุ๊บ พี่หมอน้อยให้หกสิบห้ากับถึงเจ็ดสิบเลยครับ ถ้าเขาไม่มีมีคนแอบชอบแฟนน้อง นะครับ ในในดวงของเขานั้นยังไม่ถึงการไปหลับไปนอนนะ ในช่วงนี้นะ แต่ปีที่แล้วนั้นพี่พี่พี่หมอน้อยจะไม่พูดถึง แต่ปีนี้ ยังนะ แต่ปีที่แล้วนั้นพี่หมอน้อยให้เราสังเกตเอาเอง การที่เราจะพูดมากเกินไปการทายดวงนะหมอพี่หมอน้อยเดือดร้อนได้นะ หมอดูทุกคนที่ทายให้คนดูดวงทายให้คนเข้ามาดูเนี่ย จะต้องระวังตัวเองเดือดร้อนด้วย การที่พี่หมอน้อยทายไปแล้วเนี่ย พี่หมอน้อยจะไม่การันตีเต็มร้อยเต็มล้านนะ คนเราแน่นอนบางคนมีครอบครัวไปแล้วน้องเข้าใจไหมครับ มีครอบครัวไปแล้วอยู่เป็นคู่แต่ก็จะมีคนมาแอบรักแฟนน้องจะมีคนมาแอบรักพี่หมอน้อย พี่หมอน้อยเล่าให้น้องฟังนะมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติมนุษย์นะ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรมากมายไปเลยครับตรงนี้มันจะทำให้น้องเดือดร้อนนะ นี่พี่หมอน้อยยังไม่การันตีนะครับ เพราะว่าการทายออกสื่อพี่หมอน้อยจะไม่พูด ไม่พูดเรื่องตรงนี้นะ น้องรู้ไหมบางช่องอ่ะเขาทายบอกมีครับแค่นั้นมีครับใช่ไหมถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเป็นหมอดูผู้หญิงใช่ไหม อย่างพี่หมอน้อยพี่หมอน้อยก็ให้ประมาณนั้นหกสิบห้าเจ็ดสิบแต่ มนุษย์น่ะมีคนมาแอบชอบได้เสมอ จะให้พี่หมอน้อยไปทายว่าเอาให้ทะเลาะกันอย่างเงี้ย ตรงนี้นะพี่หมอน้อยเลยขอร้องเลยนะว่าไอ้หมอเขาดูมาอย่างเงี้ยไม่ต้องอ้างชื่อพี่หมอน้อยเลยพี่หมอน้อยเพียงแค่มาทำนายให้เราเฉยๆพอรู้ นะครับ เพราะว่าการดูดวงพี่หมอน้อยไม่ต้องการเดือดร้อนแค่ว่าดูให้พอรู้ให้น้องไปแก้ไขว่าน้องเนี่ย แบบน้ำมนต์แก้ไขประมาณนั้น บางคนจะให้ดูว่าต้องกลับไปมีเรื่องเนี่ยไม่ใช่นะไม่ตรงนี้อย่าให้เดือดร้อนพี่ไม่เอาเลย ก็เลยทายทายไปแค่นั้นนะน้อง คุยทายเรื่องเรื่องงานจะดีกว่านะฮะ ถ้าเรื่องความรักเนี่ยพี่หมอน้อยเคยทายมาแล้วนะบางคนนี่ เดือดร้อนจนถึงพี่หมอน้อยเลยไม่ใช่ตรงนั้นพี่หมอน้อยจะไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะ สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ น้องแบม ทองที่หายจะได้คืนไหมคะ เดี๋ยวมาน้อยขอใช้ในการจับเศษนะฮะ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวพี่มาน้อยดูก่อน โหเวลามันเตลิดมาแล้วสามนาทีแล้วน้อง ก็มีส่วนอยู่นะพี่หมอน้อยให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกันถ้าน้องเข้ามาเร็วกว่านี้มันจะเกิดการเกิดมนนะ น้องจะมีโอกาสได้นะครับแต่ทีนี้น้องมันเตลิดมาแล้วเนี่ย แต่ช่วงนี้น้องยังมีโอกาสอยู่นะครับน้องยังมีโอกาสนะพี่หมอน้อยให้มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องทองนะครับเดี๋ยวจะมี ผีบ้านผีเรือนดลใจคนที่เก็บได้นะครับจะบ่งบอกให้เอามาคืน นะครับก็น้องเราไปดูเอาแต่มันมีโอกาสนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คุณออสนะครับโสดความรักครับ ถามเอาให้กระจ่างเลยนะครับอยากรู้เรื่องความรักหรือเรื่องการงานครับบางคนเข้ามาดูเรื่องเกี่ยวกับการมีชงมีชู้พี่หมอน้อยก็ทุกข์ใจนะครับ การดูดวงเนี่ย นะอยากดูเกี่ยวกับเรื่องการงานความรักเนี่ย ทายให้พอดีได้จะให้ทายเอาแบบเอาให้รู้ เต็มร้านเลยพี่หมอน้อยไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่นะมันจะเดือดร้อนนะครับ อ่าคุณออสพิมพ์ลงมาได้อีกนะครับ บางครั้งพี่หมอน้อยก็จะเรียกน้องนะครับพอไม่ได้บอกอายุเข้ามานะครับตรงนี้ ถามเรื่องความรักถามยังไงครับความรัก เข้ามาแล้วก็สวัสดีนะครับฝากกดติดตามครีเอเตอร์ด้วยฮะ พี่น้อง ชื่อ ณัฐนันท์ใช่ไหมครับเนี่ย น้องณัฐนันท์การยา กัน ถ้าถามเรื่องความรัก น้องดูออกไหมครับตรงนี้ต้องให้พี่หมอน้อยพูดบอกไหมครับ ถ้าอยากให้พูดบอกกดหนึ่งครับ อ่า น้องณัฐนันท์นะครับเนี่ยอยากให้บอกไหมครับถ้าอยากให้บอกก็จะทำนายให้ครับเมื่อกี้นี้ไพ่ขึ้นมาแล้วนะ น้อง อีกไม่นานนะน้องจะได้ออกไปพบเจอกับผู้หญิงนะ คือน้องจะได้ไปหลับไปนอนด้วยนะ ก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะครับเรื่องความรัก นะครับ น้องยังมีเรื่องความรักเข้ามาพัวพันนะครับตรงนี้ พี่หมอน้อยก็เตือนเอาไว้นะครับว่า เรื่องความรักนี้จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตของน้องบ่อยมากเดี๋ยวน้องไปดูนะ เมื่อไพ่ตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ย น้องจะได้ออกบ้านด้วยซ้ำไปนะครับออกบ้านไปหาผู้หญิงเนี่ย สวัสดีค่ะอ๋อน้องดีเลยดีนะสวัสดีครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจพี่หมอน้อยเนาะอ๋อพิมพ์ไทยได้ ตอนแรกพี่ก็นึกว่า น้องเป็นคนอยู่ อ่า จังหวัดไหนครับพิมพ์บอกพี่หมอน้อยหน่อยครับน้องดีเลยดีนะ ถ้าพิมพ์พูดไทยได้ พิมพ์ไทยได้ก็โอเคเนาะในการดูดวงก็ง่ายใช่ไหมครับ เนาะมันก็จะง่ายขึ้น วันนั้นพี่หมอน้อยพูดภาษาอังกฤษกับเรา น้องบอกว่า อืม I am not speak English ใช่ไหม น้องไม่พูดภาษาอังกฤษ พี่หมอน้อยก็ไม่ค่อยได้พูดนานๆทีพูดก็จะเพี้ยนได้เหมือนกันนะ ตรงนี้